สวัสดีครับพบกับเพจกูรูมอเตอร์ไซค์ by ฮอนด้าเอเชียนะครับ แล้ววันนี้สันขวานพามาที่ร้าน Guru Racing Shop มาดูโมเดลใหม่หนึ่งตัว เป็นรถลีด เป็นตัวพิเศษนะครับ พิเศษยังไงไปดูกันเลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือรถลีด หนึ่งสองห้า เปลี่ยนสีเป็นสีพาสเทล หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือสีมันม่วงนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นสีที่ฮิตมากๆเลยอ่าเราเอามาใส่ในรถลีด หนึ่งสองห้า แล้ว ตอนนี้อ่านี่ครับ มาเจอผู้จัดการร้านดีกว่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อันนี้ก็คือน็อตกูรูนะครับน็อตกูรูครับ
ครับ
ฝากแนะนำหน่อยว่าตัวลีด หนึ่งสองห้า เนี่ยสีพิเศษของเขาเนี่ย
อ่า
ขั้นตอนในการทำเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้าง
อ่า
ใช้เวลาทำสีนานไหม แล้วก็ล็อตเนี่ยมีจำนวนกี่คัน
ได้ครับผม
ครับผม
อ่ะเริ่มแรกจากการเริ่มต้นเลยนะฮะเราก็จะได้รถมาหนึ่งคัน
ครับผม
เราจะทำการถอดเปลือกออกทั้งหมดนะฮะเพื่อทำสีพิเศษของเราโดยเฉพาะนะฮะของ
ครับผม
ฮอนด้าเอเชีย เท่านั้น
ประมาณกี่ชิ้นคันหนึ่งเนี่ย
คันหนึ่งโดยประมาณ สิบห้า ชิ้นครับพี่
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นตัวที่เรารื้อไว้นะครับ
อันนี้คือรื้อหมดแล้ว อันนี้คือส่งไปทำแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะอยู่ประมาณนี้ เวลาประกอบก็จะอยู่ด้านนี้เลย
อ่า ใช่ครับ ช่างก็จะขึ้นแท่นประกอบแบบนี้นะฮะ
ช่างทำกำลังใส่
อ่าเดี๋ยวพาไปดูตัวที่ประกอบเสร็จแล้ว
อ๋อ แต่เดี๋ยวขอตรงนี้นิดนึง
อ่า ครับผม
ขั้นตอนในการใส่เนี่ย ต้องเน้นนิดนึงไหมประณีตเลยไหม
ใช่ครับ เราเน้นที่สุดแล้วครับ
เพราะว่ารถทุกคันเนี่ย
เป็นรถใหม่
มันเป็นรถใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ ทุกชิ้นส่วนนะฮะที่เราถอดออกเราจะมีการแรปพลาสติกกันรอยกันอะไรตลอด
ครับ นี่ใช่ไหมเวลาที่ส่งไปทำสีแล้ว
ใช่เราจะมีการแรปชิ้นส่วนตลอดนะฮะ
ก็จะประมาณนี้ อ๋อ หุ้มมาอย่างดีแล้วครับ ไม่มีรอยแน่นอน
เนี่ย ทุกชิ้นเรามีการแรปเก็บของอย่างดีครับ
อืม โอเค นี่เวลาสีมาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้สีเนียนมากๆครับผม อ่ะ ไปดูตัวที่เสร็จแล้วดีกว่า
ใช่
อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์เลย
ใช่ครับ อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เต็ม
ถามนิดนึง
ครับผม
ล็อตเนี่ยกี่คัน
มีจำนวนทั้งหมด สิบ คัน
สิบคัน
สำหรับล็อตนี้ใช่ครับ
อยู่ในร้าน ฮอนด้าเอเชีย เลยก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้วก็จะไป
ใช่ครับ ส่งกระจายออก
กระจาย
ใช่ครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น Honda Lead หนึ่งสองห้า ตัวใหม่นะครับเป็นรุ่น
ครับ
สี่ วาล์วนะฮะ
อ๋อสี่วาล์วเลยตัวใหม่เลย
ใช่ครับ สเปคก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ ที่เราทำก็คือเป็นชุดสีนะครับ เป็นชุดสีมันม่วงนะฮะตามสไตล์ของ Honda Asia ของเรานะครับ ตัวนี้ขอบล้อด้านหน้าจะเป็น สิบสอง นิ้วหลัง สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็สีม่วงสวยงามอย่างนี้
ล้อหน้ากับล้อหลังนี่มันจะไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นสไตล์ของสกูตเตอร์
สกูตเตอร์ล้อหน้าต้องใหญ่กว่าล้อหลัง
ใช่ครับ สมัยนี้ล้อหน้าจะใหญ่กว่าล้อหลังเสมอครับ นี่ฮะ สวยงามครับสีนี้นะฮะใครที่อยากได้ก็ เข้าไปติดต่อที่ ฮอนด้าเอเชีย ได้เลย ขอขอนิดนึงนะพี่นะถ้าใครแบบได้รับมันม่วงแล้วอยากแต่งเพิ่ม
ครับ ครับ
ก็เข้ามาที่ร้านกูรูได้
ร้านกูรูมีอะไรแต่งด้วย
ใช่ครับมีชิวหน้ามีโช้คหลังมีเบาะปาดมีครบเลย
ของตัวลีดเลย ปาด
ใช่แล้วครับ
สำหรับลีดคือตอนเนี้ยบอกเลยว่าเป็นกระแส
ใช่แล้ว
มากๆเลย ตอนเนี้ยกำลังแบบเป็นยอดนิยมเลยกับการแต่งลีดเขาเรียกว่าอะไรนะสไตล์
ใช่ครับ
รถอะไรนะจิ้งหรีดอะ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
จิ้งหรีดอ่า
ฝูงจิ้งหรีดจอดอยู่นี่เต็มเลย
<laughs> อะไรก็ฝูงจิ้งหรีดผมก็งงอะไรคือจิ้งหรีดนี่เองก็คือหลีด
Honda Lead หนึ่งสองห้า
อ๋อ ทีนี้นะครับสนใจอะไรแต่งไม่ว่าจะเป็นลีดตัวธรรมดาหรือตัวพัทเทลเนี่ยถ้าซื้อไปแล้วอยากจะมาแต่งก็มาแต่งที่ร้านกูรูได้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
มีทั้งเบาะปาดมีทั้งบังลมหน้าใช่ไหม
ชิวหน้าครับพี่
คิวหน้า
โช้คหลัง Profender ตัวแฟตตัวท็อปมีครบครับ
มีโช้ค Profender ด้วย
ใช่แล้ว
แต่ลีดของเขาว่าดีอย่างหนึ่งนะ
คือ
ก็คือเวลาเขาบอกว่าสะดวกในเรื่องของการเติมน้ำมัน
อ่า
เพราะว่ามันไม่ต้องลงจากรถ
ใช่แล้วครับ
มันสามารถที่จะเปิดถังน้ำมันเนี่ย
ด้านหน้าได้เลย
ด้านหน้าได้เลย
ฝาถังเท่ด้วยนะพี่สไลด์ออกข้าง
สไลด์ปึ๊บปึ๊บโหสวยงามมาก
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้น ในเรื่องของรถออโต้
อ่า
มีที่ชาร์จแบตในตัวอีก
อ๋อสะดวกสบายมากขึ้นตัวนี้
สะดวกสบายแล้ว
ใช่แล้วครับ เหมาะสำหรับพวกไรเดอร์หรือต้องการใช้ชาร์จแบต
และยังไม่หมด นี่ยังไม่หมดนะ
อ่า
มันยังมีในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอีก
อ๋อมี
นั่นก็คือระบบ Anti Stop
อ่า
เป็นระบบที่แบบว่าไว้สำหรับที่เครื่องยนต์ดับเองอัตโนมัติ เวลาที่รถจอดอยู่กับที่
ครับผม
เป็นไงฮะ
ทั้งแรงทั้งประหยัด
เอา
แถมสวยอีกต่างหาก
สำหรับใครที่ชอบสไตล์จิ้งหรีด
อ่า
มาได้เลย
ใช่แล้ว
ตอนนี้มาจับจองเป็นเจ้าของได้ทักเข้ามาในเพจได้เลยครับผมหรือโทรเข้ามาที่เบอร์
ครับผม
ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ รอติดตามได้ว่าโปรโมชั่นเขามีโปรอะไรสำหรับตัวพาร์ทเทลตัวนี้
อ่า
อ่าและเดี๋ยวรอดูว่าร้านกูรูเขาจะมีแต่งอะไรอีก
ใช่แล้วครับ
ในรายการต่อไป เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแบบนี้อีกนะครับ
ใช่แล้วครับ
ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมสันขวานกับ
Not Guru
ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจ Honda Lead หนึ่งสองห้า สีพาเทลหนึ่งเดียวในบ่อวินนะครับ นี่เลยครับ มาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ที่ร้าน Honda Asia ทุกสาขานะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สันขวานต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ